เดินทางมานู่นนี่นั่น เช็คอินใน story ก็ดูแบบอีนี่บินอีกแล้วชีพจรลงเท้า แต่ก็บินมาทำงานค่ะ ก็เหนื่อยเอาการอยู่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้ำ Mantanee Nancy ค่ะ ก็กลับมาจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะแนนจะพาเพื่อนๆมาทำ vlog ด้วยกันนะคะ ตอนนี้แนนคิดว่าแนนไม่อยากให้วิดีโอนี้ยาวเกินไปแนนก็เลยจะพาเพื่อนๆไปทำ vlog กันในการที่วันนี้แนนจะต้องบินไปแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ คือแนนต้องกลับไปทำงานนั่นเองค่ะ โดยเอาจริงๆแล้วนะ ตามกำหนดหมายเดิมอะอาทิตย์นี้แนนหยุดทั้งอาทิตย์นะคะแนนจะทำงานอีกทีก็คือวันที่ 23 นะคะ ก็คือต้องกลับไปประชุมมี Schulung ก็คือมี meeting ด้วย มีอบรมด้วย มีนู่นนี่นั่นในวันเดียวกัน ก็เลยมีความรู้สึกว่าลอยแพแล้วนะคะ แล้วก็แอบบอกความลับเลยว่าแนนได้จองที่พักแล้วด้วยนะคะ เพราะว่า weekend ที่จะถึงเนี่ย ก็คือ long weekend ของเราเนี่ย เราจะไปเที่ยวที่อิตาลีกันนะคะ ก็โครงการนั้นยังไม่พับนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบริษัทนะต้องการให้แนนทำงานก็คือนายเนี่ยโทรมาเขียนอีเมลมาก่อนนะคะ เมื่อวันอาทิตย์แนนเปิดอีเมลอ่าน 7:30 7 โมงเช้าเลยนะทุกคน ปกติก็ไม่ได้เปิดอีเมลอ่านนะ แต่เมื่อวานแบบนอนไม่หลับด้วย เพราะตื่นไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เล่นมือถือนู่นนี่นั่น ก็เลยเปิดอีเมลนะคะ หลังจากที่เปิด Instagram แล้วเปิด Facebook แล้วก็เปิดอีเมลนะคะ แล้วก็เปิด YouTube นู่นนี่นั่น แต่กลายเป็นว่าเมื่อวานเนี่ย YouTube ก็คือค่อยมาเปิดทีหลัง แล้วก็ได้มีการอัปโหลดลงเมื่อวานนะคะ ก็คือ ตอนที่เหอะแกะกล่องอ่ะ ปกติอยากจะแนนจะลงวิดีโอในตอนเช้านะคะ แต่วิดีโออันนั้นน่ะก็คือน่าจะลงไปตอนเที่ยงสายๆแล้วแหละ เพราะว่าอารมณ์มันไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก็อีเมลเจ้านายนี่แหละค่ะ เขาส่งมาบอกว่าเราต้องการตัวเธอให้กลับไปทำงานนู่นนี่นั่น ที่แรกเขา request มาว่าให้ทำ4 วัน แล้วแนนก็เฮ้ยเลยวะ ก็เลยโทรกลับไปถามเพื่อนร่วมงานที่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ ว่าตกลงเราต้องทำงานได้กี่วันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนก็บอกว่าโดยสัญญาของแนนอะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แนนน่าจะมีช่องโหว่เหลืออยู่อีก 5 วันในเดือนเนี้ย ก็เป็นมีสิทธิ์ที่เขาจะให้เราทำงานอะไรเงี้ย แล้วแนนทีนี้แนนก็เลยต่อรองเขาว่าโอเคแนนกลับไปทำให้ ซึ่งแนนจะทำให้แค่ 2 วันก็คือวันพุธวันอังคารกับวันพุธนะคะทำให้วันเนี้ยซึ่งเป็นวันจันทร์เนี่ยแนนก็เลยต้องบินกลับไปที่แฟรงก์เฟิร์ตเพื่อไปทำงาน 2 วันอ่ะ เอาจริงๆถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะคะ ค่าใช้จ่ายในการที่แนนบินไปทำงานเนี่ยแนนใช้เองเนาะแนนจ่ายเองก็มีค่าตั๋วเครื่องบิน ค่ารถบัสที่จะต้องไปที่ดาร์มสตัดเพราะว่าที่ทำงานแนนอยู่ดาร์มสตัดใช่ไหมอยู่บนเขาเลยแหละเป็นภูเขาเป็น private เป็นดินแดน private ของลุฟทันซ่าเลยนะคะ หลังจากนั้นต้องนั่งรถรางแล้วก็เดินเนี่ยเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยกันว่าชีวิตการทำงานมันก็ไม่ใช่แบบสบายสบายอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น เพราะว่าเราชินแล้วเราอยู่แบบนี้มา10 11 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนไปทำ vlog ด้วยกันนะคะ ตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกจากบ้านตอน4โมงเย็นนะคะ flight ที่จะบินก็คือตอน 6โมงเย็น แต่ว่าจะแอบไปเดินช้อปปิ้งที่สนามบินหน่อยจะไปที่ Hermès เพราะว่าอยากได้ของสองอย่าง ซึ่ง ไม่อยากเข้าไปใน store ใหญ่ในมิวนิกอะเพราะว่า สาบมาแล้วไม่ไปซื้อของ store นั้นอีกแล้ว เพราะว่ามีความรู้สึกว่าฉันเสียเงินไปเยอะมาก เมื่อปีที่แล้วเสียเงินไปแบบหลายหมื่นมากหลายหมื่นยูโรนะจ๊ะตัว แล้วผลตอบรับก็คือแบบบัดซบสมควรแล้วแหละที่คุณเอ็ดดี้ช่องเอ็ดดี้สาบSA ที่มิวนิกอะนั่นแหละ เราก็เลยแบบไม่อยากซื้อแล้วต่อให้อยากได้ของแค่เล็กๆน้อยๆเราไปอุดหนุนที่อื่นดีกว่า ก็เลยจะไปซื้อที่สนามบินนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เหลืออีก 25 นาทีที่จะออกจากบ้านนะคะ ก็แต่งเนื้อแต่งตัวก่อนนะคะ ข้างบนใส่แล้วข้างล่างยังโป๊อยู่นะจ๊ะทุกคนวันนี้จะแต่งตัวแบบง่ายๆเสื้อยืดกางเกงยีนนะจ๊ะก็ไป vlog ด้วยกันกับแนนค่ะวันนี้ไปกันเลยนะ ทุกคน ตอนนี้แนนไปถึงที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะ คือเหนื่อยมาก รีบวิ่งมาเพื่อให้ทันรถบัสนะคะ ซึ่งเหนื่อยเปล่าค่ะ คนขับรถบัสบอกว่า มึงมีเวลาตั้งเยอะไม่ต้องวิ่งขนาดนั้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ จากรถไฟแล้วก็มานั่งรถบัสนะคะ ก็ใช้เวลาในการเดินทาง 30 นาที แล้วเดี๋ยวก็ จะไปที่ จะต้องขึ้นรถรางต่อนั่นแหละ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะคะ ทุกคน ทุกคนตอนนี้แนนก็มาถึงที่ดาร์มสตัดแล้วนะคะ ในตัวเมืองเลย ซึ่งเดี๋ยวแนนจะต้องขึ้นรถตรงนี้นะคะ ก็คือนั่งรถรางแบบนี้ไปที่เซฮามนะคะนั่นคือตัวเข้าไปในที่ที่ทำงานของแนนที่แรกนะว่าจะหาอะไรกินนะแต่แบบแนนไม่อยากกลับบ้านดึกอะ่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน แถวบ้านเอานะคะ แถวบ้านพักเอา ก็เนี่ยค่ะ นั่งรถนั่งเครื่องบินแล้ว <laughs> นั่งรถบัสแล้วก็มานั่งรถรางนะจ๊ะแต่รางก็ไม่ออก ก็ เดี๋ยวรถรางจะมาแล้วแหละ นี่นะคะดาร์มสตัดดาร์มสตัดโอเคเลยนะ ทุกคนสวยอยู่นะ ค่าครองชีพก็ไม่สูงมากค่ะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
ทุกคนหน้าโทรมมากตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ที่ แลนลงรถ <laughs> ลงรถรางเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะ เดินเข้าบ้านนะคะ เดินเข้าบ้านใช้เวลาประมาณ 5 นาทีไม่ไกลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคิดว่าจะแวะหาอะไรทานก่อนนะคะ ก็ สรุปเลยนะคะ นั่งเครื่องบิน 40 นาที แต่นู่นนี่นั่นก็คือ 1 ชั่วโมง ต้องไปก่อนเครื่องออกนู่นนี่นั่นน่ะ ก็คือบินตอน6โมงเย็นใช่ไหม ไปถึงที่สนามบินตอน5โมงเย็น ก็เวลานั้นมันเป็นเวลารถติดไง ก็เลยต้องออกจากบ้านก่อน อุ๊บ ของร่วงอ่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ พอบินมาลงเสร็จปุ๊บก็เดินมาขึ้นรถบัส รถบัสใช้เวลา 30 นาทีนะคะ แล้วก็อีก 30 นาทีสำหรับนั่งรถรางมาที่นี่ ก็เหนื่อยเอาการอยู่เนาะ เหนื่อยดูสิหน้าโทรมแล้วอะค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปซื้อสลัดกินนะคะ แล้วก็เข้าบ้านกันค่ะ และนี่ก็คือเป็น vlog สั้นๆที่แนนทำให้เพื่อนๆดูนะคะ กับการที่เดินทางมานู่นนี่นั่น เช็คอินใน story ก็ดูแบบอีนี่บินอีกแล้วชีพจรลงเท้า แต่ก็บินมาทำงานค่ะ ก็เหนื่อยเอาการอยู่เหมือนกัน ก็นั่นแหละค่ะ ไปแล้ววันนี้ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปกันในต่อๆไปด้วยนะ แล้วก็คลิปใหม่ๆที่จะออกมาลงด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ